สวัสดีครับ พบกับ Hora Time ได้เวลาทำนายดวงของคุณ สำหรับการทำนายดวงนี้ เป็นการทำนายตามดาวจร ไม่ได้เจาะจงดวงของใครนะครับทำนายตามลัคนา หากท่านไม่ทราบลัคนา ก็สามารถฟังได้ แต่อาจจะไม่ตรงเท่าลัคนาครับ สำหรับเดือนนี้ดวงจะเป็นอย่างไรไปรับฟังกันครับ สำหรับวันนี้ก็มาถึงคิวของชาวลัคนาราศีกรกฎ ประจำเดือนธันวาคม พศ 2568 กันแล้วนะครับ พอได้เห็นภาพรวมของดาวในเดือนนี้แล้วเนี่ย ผมว่ามันมีธีมที่ชัดเจนมากเลย เหมือนทุกเรื่องกำลังจะมุ่งไปในทางเดียวกัน
ใช่ค่ะ ชัดเจนมากจริง
ธีมที่ว่านั้นก็คือการสะสางปัญหาครับ เหมือนเป็นเดือนแห่งการเคลียร์บ้านครั้งใหญ่เลยทีเดียว เรามาดูกันดีกว่าครับ ว่าจะเริ่มเคลียร์กันที่สมรภูมิไหนก่อน
ๆ ได้เลยค่ะ งั้นเราเริ่มกันที่สมรภูมิที่น่าจะดุเดือดที่สุดก่อนเลย ก็คือเรื่องการงานค่ะ
การงานเหรอครับ
ค่ะ ดาวเจ้าเรือนการงานของชาวกรกฎก็คือดาวอังคาร หรือเลข 3 ซึ่งในทางโหราศาสตร์เนี่ย ดาวอังคารเปรียบเสมือนเทพเจ้าแห่งสงครามเลยนะคะ เป็นตัวแทนของพลัง การต่อสู้ ความขยัน
ครับ
และจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดก็คือวันที่ 6 ธันวาคม ดาวอังคารดวงนี้จะย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนที่เรียกว่าภพอริค่ะ
ภพอริคำนี้ไม่ค่อยคุ้นเลยครับ แต่พอได้ยินว่าดาวนักรบกำลังจะย้ายบ้าน ก็รู้สึกเลยว่าต้องมีเรื่องให้ลุยแน่ๆภพอรินี่มันคืออะไรเหรอครับ
ถ้าจะให้เปรียบเทียบง่ายๆนะคะภพอริก็คือบ้านของศัตรูหรือดินแดนแห่งอุปสรรคค่ะ
โอ้โห
ค่ะ มันคือพื้นที่ในดวงชะตาที่เกี่ยวข้องกับปัญหาทุกอย่างเลย ทั้งศัตรูหนี้สิน คดีความ หรือเรื่องจุกจิกกวนใจที่ค้างคาอยู่ หลักการตีความก็เลยตรงไปตรงมามาก ก็คือการส่งนักรบที่แข็งแกร่งที่สุดอย่างดาวอังคาร เข้าไปจัดการในสนามรบโดยตรงเลยค่ะ
เดี๋ยวสิครับ การส่งดาวนักรบไปเจอบ้านของศัตรู ฟังเผินๆเหมือนจะไม่ค่อยดีเลยนะครับ เหมือนต้องไปรบกันตลอดทั้งเดือน แบบนี้ทำไมถึงมองว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญล่ะครับ ไม่ใช่เดือนแห่งความเหนื่อยหนักหรอครับ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ และนี่คือหัวใจของเรื่องเลย คือโหราศาสตร์ไม่ได้มองว่าการเจอปัญหาคือความพ่ายแพ้เสมอไปนะคะ
ครับ
การที่ดาวอังคารเข้าไปอยู่ในภพอริเนี่ย มันไม่ใช่คำทำนายว่าจะต้องวุ่นวายจนรับมือไม่ได้ แต่เป็นการมอบเครื่องมือที่เหมาะสมที่สุดกับสถานการณ์นั้นๆ มากกว่าค่ะ เหมือนกับว่าถ้าเราต้องเข้าสนามรบ เราก็ต้องส่งทหารที่เก่งที่สุดไปถูกไหมคะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือแทนที่จะหนีปัญหา ดวงดาวกลับมอบพลังให้เราเข้าไปจัดการกับมันตรงๆเลย แบบนั้นใช่ไหมครับ
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ ตั้งแต่วันที่ 6 ธันวาคมเป็นต้นไปเนี่ย ชาวลัคนากรกฎจะรู้สึกมีพลัง มีไฟในการลุยงานแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อนเลย ปัญหาที่เคยค้างคาอยู่ก็จะถูกหยิบขึ้นมาจัดการอย่างเด็ดขาด
อืม
เป็นช่วงที่ต้องลงมือทำด้วยตัวเองเต็มที่ เพราะพลังนักสู้อยู่กับตัว และที่สำคัญที่สุดคือ เกณฑ์แห่งชัยชนะสูงมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการแข่งขัน การประมูลงาน หรือการต่อรองยากๆ อิทธิพลของดาวอังคารในภพนี้ หมายถึงการเข้าไปควบคุมสถานการณ์และพลิกกลับมาเป็นฝ่ายได้เปรียบในที่สุด เหนื่อยจริงค่ะ แต่เป็นความเหนื่อยที่นำมาซึ่งชัยชนะ
โอ้โห เห็นความชัดมากเลยครับ ไม่ใช่แค่เดือนแห่งการทำงานหนัก แต่เป็นเดือนแห่งการรบให้ชนะ พอทีมเรื่องงานมาแนวนี้แล้ว การเงินก็น่าจะสอดคล้องกันไปด้วยแน่ ๆ เลย
สอดคล้องกันแบบเป๊ะๆเลยค่ะ ดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวกรกฎคือดาวอาทิตย์หรือเลขหนึ่งนะคะ ซึ่งช่วงครึ่งเดือนแรกยังอยู่ในตำแหน่งที่ดี การเงินยังคล่องตัวอยู่
ครับ
แต่พอถึงวันที่ 16 ธันวาคม ดาวอาทิตย์ก็จะโคจรตามดาวอังคารเข้าไปในภพอริ หรือบ้านแห่งอุปสรรคหลังเดียวกันนี่แหละค่ะ
แปลว่าการเงินก็ต้องเข้าไปพัวพันกับปัญหาเหมือนกัน แบบนี้จะหมายถึงรายได้ลดลง หรือเป็นเรื่องของรายจ่ายที่เพิ่มขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาครับ
จะเน้นไปที่อย่างหลังมากกว่าค่ะ คือเป็นรายจ่ายเพื่อการแก้ปัญหาอย่างแท้จริงเลย
อ๋อ ครับครับ
เงินที่ได้มาจากการทำงานหนักนะคะ จะถูกนำไปใช้เพื่อซื้อความสงบ หรือจ่ายเพื่อจบ อาจจะเป็นการเอาเงินไปโปะหนี้ให้หมดไป จ่ายค่าซ่อมแซมบ้าน ซ่อมรถ หรือเป็นค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพ คือเป็นการใช้เงินเพื่อกำจัดปัญหาให้มันจบๆไปจากชีวิตเราค่ะ
เหมือนกับว่าเงินในเดือนนี้มีภารกิจของมันชัดเจนเลยนะครับ ไม่ได้มีไว้เพื่อความสุขสบาย แต่มีไว้เพื่อสะสางเรื่องต่างๆ ให้เรียบร้อย แบบนี้มีอะไรต้องระวังเป็นพิเศษไหมครับ
มีค่ะ โดยเฉพาะช่วงปลายเดือน จะมีดาวอีกดวงหนึ่งเข้ามาเสริมทัพ นั่นคือดาวพุธที่จะย้ายเข้าไปในอีกภพหนึ่งที่เรียกว่าวินาศ
วินาศ
ใช่ค่ะ ภพนี้จะส่งผลให้มีรายจ่ายที่คาดไม่ถึง หรือรายจ่ายที่สูญเปล่าเข้ามาได้ง่ายขึ้น ดังนั้นนอกเหนือจากต้องวางแผนการเงินเพื่อแก้ปัญหาหลักแล้ว ยังต้องมีสติในการใช้จ่ายส่วนตัวให้มากเป็นพิเศษในช่วงปลายเดือนด้วยค่ะ
น่าสนใจมากครับ เมื่อกี้พูดถึงภพวินาศซึ่งมันแปลว่าความเสียหายหรือการซ่อนเร้น แล้วก็พูดถึงค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพด้วย มันเหมือนเป็นลางบอกเหตุเลยว่า เรื่องสุขภาพก็น่าจะมีประเด็นที่ซ่อนอยู่เหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ นี่คือการเชื่อมโยงที่น่าทึ่งของดวงดาวในเดือนนี้เลย ดาวที่ดูแลเรื่องสุขภาพโดยตรงของชาวกรกฎ คือดาวพฤหัสหรือเลข 5 ค่ะ และในวันที่ 23 ธันวาคม ดาวดวงนี้ก็จะย้ายเข้าสู่ราศีมิถุน ซึ่งเป็นตำแหน่งภพวินาศพอดีเลย
ภพวินาศแค่ชื่อก็ฟังดูน่ากังวลแล้วนะครับ ถ้าจะให้เปรียบเทียบง่ายๆ เหมือนภพอริที่เป็นสนามรบ แล้วภพวินาศนี่เปรียบได้กับอะไรครับ
ลองนึกภาพว่าดวงชะตาของเราเป็นบ้านหลังหนึ่งนะคะภพวินาศก็คือห้องใต้ดินของบ้านหลังนั้นค่ะ
ห้องใต้ดิน
ใช่ค่ะ ของที่อยู่ในห้องใต้ดินมักจะเป็นของที่ถูกลืม ถูกซ่อนไว้ หรือเป็นของที่เราไม่ได้เอามาดูแลบ่อยๆ พอมีดาวสุขภาพเข้าไปอยู่ในห้องใต้ดิน ก็เลยเป็นสัญญาณเตือนว่า ถึงเวลาต้องลงไปสำรวจแล้วว่า มีอะไรผิดปกติซ่อนอยู่หรือเปล่า
โอ้โห เป็นภาพเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดมากเลยครับ แปลว่าอาการเจ็บป่วยในเดือนนี้อาจจะไม่ได้มาแบบปุบปับ แต่เป็นสิ่งที่สะสมมานานโดยที่เราไม่รู้ตัว
ถูกต้องค่ะ มันคืออาการป่วยที่เกิดจากสาเหตุที่เรามองข้ามไป เช่น ความเครียดสะสมจากการลุยงานหนัก การพักผ่อนน้อย หรือโรคที่เกี่ยวกับระบบภายในอย่างช่องท้อง ซึ่งมันจะไม่แสดงอาการชัดเจนในตอนแรก
ครับ
อิทธิพลของภพวินาศยังหมายถึงการเจ็บป่วยที่อาจจะต้องรักษาแบบเงียบๆ เป็นส่วนตัว หรือเป็นอาการที่ต้องใช้เวลาฟื้นฟูอย่างค่อยเป็นค่อยไป เหมือนการซ่อมแซมสิ่งที่ผุพังอยู่ในที่ลับตาคนนะคะ
เท่ากับว่าเรื่องสุขภาพมันเชื่อมโยงกับเรื่องงานโดยตรงเลยนะครับ คือร่างกายกำลังส่งสัญญาณเตือนเรื่องที่เราโหมงานหนักมานั่นเอง แบบนี้มีคำแนะนำในการป้องกันไหมครับ
คำแนะนำที่ดีที่สุดคืออย่ารอให้ป่วยค่ะ เดือนนี้เหมาะอย่างยิ่งที่จะนำสิ่งที่อยู่ในห้องใต้ดิน ออกมาสู่ที่สว่าง นั่นก็คือการไปตรวจสุขภาพประจำปีค่ะ
อ๋อ ไปตรวจสุขภาพ
ใช่ค่ะ ไปเช็คให้ละเอียดเลย เพื่อค้นหาสิ่งที่อาจจะซ่อนอยู่ จะได้ป้องกันหรือรักษาได้ทันท่วงที ก่อนที่มันจะกลายเป็นปัญหาใหญ่ แล้วก็เป็นค่าใช้จ่ายก้อนโต ตามที่ดาวการเงินบอกไว้ เป็นการป้องกันไว้ดีกว่าแก้จริง ๆ ค่ะ
โห ทั้งเรื่องงานเงินสุขภาพ ดูเหมือนจะเป็นเดือนที่ต้องใช้พลังเยอะมากจริง ๆ นะครับ เหมือนเป็นสงครามในหลาย ๆ ด้านเลย แล้วเรื่องของหัวใจล่ะครับ ความรักจะเป็นที่พักพิงใจให้ได้บ้างไหม หรือจะเป็นอีกหนึ่งสมรภูมิที่ต้องเจอ
เรื่องความรักมีมุมที่น่าสนใจมากค่ะ พื้นฐานความรักของชาวกรกฎค่อนข้างมั่นคงอยู่แล้วนะคะ เพราะมีดาวเสาร์หรือเลข 7 เป็นดาวเจ้าเรือน ซึ่งเป็นดาวแห่งความหนักแน่นจริงจัง
ครับ
แต่ในเดือนนี้ ดาวศุกร์หรือเลข 6 ซึ่งเป็นดาวแห่งความรักและความสุขโดยตรง ก็จะย้ายตามเพื่อนๆเข้าไปในภพอริด้วยเหมือนกันในวันที่ 22 ธันวาคมค่ะ
โอ้โห ดาวแห่งความรักเดินเข้าสู่ดินแดนแห่งอุปสรรคอีกดวง แบบนี้จะทำให้ความรักมีปัญหาทะเลาะกันหรือเปล่าครับ
อาจจะไม่ใช่การทะเลาะกันเองค่ะ แต่เป็นการร่วมกันเผชิญหน้ากับปัญหามากกว่า
อ๋อ
ลองนึกภาพตามนะคะ เมื่อดาวแห่งความรักเข้าไปอยู่ในสนามรบ มันไม่ได้แปลว่าต้องรบกับคนรัก แต่มันหมายถึงการที่คนสองคนต้องจับมือกันต่อสู้กับศัตรูภายนอกค่ะ
เหมือนเป็นเรื่องราวความรักในสมรภูมิเลยนะครับ ที่ความสัมพันธ์จะแน่นแฟ้นขึ้นจากการที่ต้องฝ่าฟันอุปสรรคไปด้วยกัน
เป็นคำเปรียบเทียบที่ใช่เลยค่ะสำหรับคนที่มีคู่ ความสัมพันธ์จะไม่ได้หวานแหววหวือหวา แต่จะเต็มไปด้วยความรับผิดชอบและความเข้าใจกันอย่างลึกซึ้ง อาจจะต้องช่วยกันแก้ปัญหาเรื่องหนี้สิน หรือปัญหาของครอบครัว นี่คือการพิสูจน์รักแท้ในสถานการณ์ที่ยากลำบากเลย
แล้วคนโสดล่ะครับ
ส่วนคนโสดก็มีโอกาสเจอรักในสนามรบเหมือนกันค่ะ มีโอกาสสูงมากที่จะได้พบเจอคนถูกใจ จากการทำงานร่วมกัน หรือจากการที่เราได้เข้าไปช่วยเหลือแก้ปัญหาให้ใครสักคน หรืออาจจะได้เจอกับคนที่มีพื้นฐานชีวิตคล้าย ๆ กัน คือเป็นนักสู้ที่ผ่านอุปสรรคมาเหมือนกันทำให้รู้สึกเข้าใจกันได้ง่ายเป็นพิเศษค่ะ
ครับผม มาถึงเรื่องสุดท้ายที่หลายคนน่าจะอยากรู้ที่สุดแล้ว เรื่องโชคลาภครับ ในเดือนที่ต้องสู้รบและมีรายจ่ายเยอะขนาดนี้ จะมีโชคแบบไม่คาดฝันเข้ามาช่วยแบ่งเบาภาระบ้างไหมครับ
เรื่องโชคลาภต้องบอกว่ามาในรูปแบบที่ซับซ้อนตามธีมของเดือนนี้เลยค่ะ ดาวเจ้าเรือนโชคลาภคือดาวพฤหัสบดี ซึ่งเป็นดาวดวงเดียวกับดาวสุขภาพ และอย่างที่คุยกันไปคือดาวดวงนี้จะย้ายเข้าไปอยู่ในภพวินาศหรือห้องใต้ดินของดวงชะตา ตั้งแต่วันที่ 23 ธันวาคมเป็นต้นไป
ดาวโชคลาภเข้าไปอยู่ในห้องใต้ดิน เดาว่าคงไม่ได้แปลว่าจะเจอรางวัลที่หนึ่งวางอยู่บนโต๊ะแน่ ๆ ใช่ไหมครับ
ใช่ไหมครับ ไม่ใช่แบบนั้นแน่นอนค่ะ โชคลาภในภพวินาศคือโชคที่เราจะเจอเมื่อเราไม่ได้ตั้งใจมองหามันค่ะ ลองนึกภาพว่าเราตัดสินใจลงไปทำความสะอาดห้องใต้ดินที่รกมานาน แล้วบังเอิญไปเจอของมีค่าซ่อนอยู่ในกล่องเก่าๆ นั่นแหละค่ะ คือโชคแบบวินาศ
อ๋อ ครับครับ
มันไม่ได้มาตรงๆ แต่มาจากการที่เราลงมือจัดการกับเรื่องที่ถูกซ่อนไว้ หรือบางครั้งโชคที่คาดหวังไว้อาจจะแปลเปลี่ยนเป็นรายจ่ายที่จำเป็นพอดี เช่น ถูกรางวัลเล็กน้อย แต่ก็ต้องเอาเงินไปจ่ายค่าซ่อมรถกระทันหันพอดีเป๊ะ
เหมือนเป็นโชคที่ได้มาแล้วก็มีเหตุให้ต้องจ่ายออกไปทันที แล้วพอจะมีเคล็ดลับเสริมดวงด้านนี้ไหมครับ
มีค่ะ และเป็นเคล็ดลับที่เข้ากับอิทธิพลของภพวินาศอย่างที่สุด นั่นคือโชคจะมาจากการปิดทองหลังพระค่ะ
ปิดทองหลังพระ
ใช่ค่ะ การทำความดีทางบุญให้ทามโดยที่ไม่ต้องป่าวประกาศให้ใครรู้ ไม่ได้หวังผลตอบแทน การให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนจะเป็นการสร้างโชคที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเดือนนี้ เพราะมันสอดคล้องกับธรรมชาติของภพวินาศคือการทำอะไรอยู่เบื้องหลัง การให้จะนำมาซึ่งการได้รับในรูปแบบที่เราคาดไม่ถึงเองค่ะ
เป็นเคล็ดลับที่ดีมาก ๆ เลยครับ พอฟังภาพรวมทั้งหมดแล้ว เดือนธันวาคมของชาวลัคนากรกฎนี่ มีธีมที่ชัดเจนและร้อยเรียงกันดีมากจริง ๆ นะครับ
ชัดเจนมากค่ะ ถ้าจะให้สรุปอีกครั้ง เดือนนี้คือเดือนแห่งการ clear the problem อย่างแท้จริง เป็นจังหวะที่เหมาะสมที่สุดที่จะลุกขึ้นมาจัดการทุกปัญหาที่ค้างคาให้จบสิ้นไปค่ะ
แล้วถ้าให้เลือกเรื่องที่ดีเด่นที่สุดในเดือนนี้ท่ามกลางเรื่องราวที่ต้องจัดการมากมาย อะไรคือจุดที่แข็งแกร่งที่สุดของชาวกรกฎครับ
จุดเด่นที่สุดคือพลังในการต่อสู้และไหวพริบในการแก้ปัญหาค่ะ อย่างที่บอกไปตอนต้นว่า อิทธิพลของดาวอังคารจะมอบพลังกายพลังใจให้เต็มเปี่ยม แต่ไม่ใช่แค่การใช้กำลังลุยอย่างเดียวนะคะ
ครับ
เพราะมันมีดาวอีกดวงมาช่วยเสริม นั่นคือดาวพุธ ซึ่งเป็นดาวแห่งสติปัญญาและการสื่อสาร ที่จะย้ายเข้าสู่ภพปุตตะ ตั้งแต่วันที่ 7 ธันวาคม ซึ่งภพปุตตะคือเรือนของความคิดสร้างสรรค์และไอเดียใหม่ ๆ ค่ะ
แปลว่านอกจากจะมีพลังของนักรบแล้วยังมีสมองของนักวางแผนมาช่วยด้วยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ มันคือการผสมผสานที่ลงตัวระหว่างการลงมือทำอย่างกล้าหาญของดาวอังคาร กับการวางแผนอย่างชาญฉลาดของดาวพุธ จะสามารถใช้ความคิดสร้างสรรค์ การเจรจาต่อรอง หรือการสื่อสารเพื่อหาทางออกจากปัญหาได้อย่างยอดเยี่ยมค่ะ ดังนั้น แม้ว่าจะเป็นเดือนที่หนักและมีรายจ่ายสูง แต่ท้ายที่สุดแล้ว ชาวลัคนากรกฎจะสามารถจัดระเบียบและควบคุมทุกสถานการณ์ได้อย่างอยู่หมัดแน่นอนค่ะ
และนี่คือทั้งหมดของการทำนายดวงชะตาสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎในเดือนธันวาคม 2568 นะครับ หวังว่าจะเป็นแนวทางให้ทุกท่านได้เตรียมตัวรับมือกับสิ่งต่างๆ ที่จะเข้ามาครับ เดือนนี้อาจจะเป็นเดือนของการสะสางเรื่องเก่าๆ แต่ลองมองอีกมุมหนึ่งนะครับว่า การเคลียร์พื้นที่ที่วุ่นวายออกไปจนหมดสิ้นนั้น มันกำลังเปิดทางให้สิ่งใหม่อะไรจะเข้ามาในปีถัดไป หากชื่นชอบการทำนายดวงชะตาแบบนี้ ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆ กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนในการรับชมคลิปก่อนใครด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ